เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> วันนี้ครับผมได้ข่าวว่ามันมีมอเตอร์ไซค์มาผมโอ้โห KTM นะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมารีวิว KTM กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมว่ามีคันไหนมาบ้างนะครับก็ส่วนเรื่องข้อมูลของ KTM เนี่ยผมมีค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับผมมาที่ New Vehicle นะครับอันนี้เป็นมันมาแบบเป็น Limited แต่ว่าผมมีแล้วงานทุกคนแต่ของผมอ่ะมันเหมือนจะไม่มี run number นะครับ <laughs> ผมซื้อไว้ตอนแบบนานแล้วไอตัวเนี้ย Pininfarina อะไรเนี่ยนะครับโอเคเราเข้ามาตรงนี้นะผม KTM นะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยเหมือนแบบรถใน MotoGP อะไรเลยประมาณนี้นะครับผมโอ้โห Click to free test เอ้ยเดี๋ยวนี้มี free test แล้วเหรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเราลองไปแบบ free test กันหน่อยดีกว่า test ระบบใหม่นะครับผมเดี๋ยวหาว่าไม่ลองระบบใหม่กันได้ไงอ๋อมีให้ test เนี่ย10 นาทีแต่ว่าหมด10 นาทีเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามัน ให้ต่อได้หรือเปล่านะผมคิดว่าอาจจะได้นะโอเคประมาณนี้ผมลองดูกด boost เอ้ยกด boost ได้นะครับผม <laughs> กด boost ได้หู200 กว่าไม่ธรรมดานะครับทุกคนโอเคเราไปซื้อกันเลยดีกว่าครับผมกลับยังไงฮัลโหลลงรถไม่ warp ด้วยนะครับผมไม่ warp กลับให้นะโอเคเรากด warp ตรงนี้ไปเลยดีกว่านะครับผม <laughs> มาทุกคนเรามาซื้อกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเพราะว่าเราน่าจะเสียเวลากับการแต่งในระบบใหม่นะครับ <laughs> ระบบใหม่คือคนไม่ชอบอะนะครับมันยากนะครับผม นี่มาแล้วเดี๋ยวเราจะกดข้ามนะครับผมมันจะมี trailer ป่าวะไม่มีนะครับโอเคไม่มีก็โอเคนะครับผม กดตัว T ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ว่า KTM ไปเอ้ยนี่มัน KTC KTM อะทำไมไม่เจอวะมอไซค์กดมาที่มอไซค์ก็เจอแล้วเนี่ยผมเสียงนะครับเสียงประมาณนี้เลยครับผมโหยมันกี่สูบวะทุกคน2เหรอเสียงอย่างนี้หรือว่าเป็น4สูบแต่ว่าแบบเป็นคัดอะไรสักอย่าง <laughs> เสียงมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันใครรู้ก็บอกด้วยครับผมมาเรามาแต่งกันดีกว่าตอนนี้กล่องไอของแต่งผมก็ซื้ออะ coming soon โอ้โหมอไซค์ยังแต่งไม่ได้ทุกคนกะจะโชว์ว่ามีกล่องเยอะนะครับ <laughs> คือผมซื้อกล่องดองไว้เนี่ยประมาณ100กล่องนะครับ มันไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าอาจจะไม่เยอะก็ได้นะครับโอเคก็แต่งอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมจากที่ดูมานะครับซึ่งเดิมๆเลยอ่ะอันนี้ก็แต่งได้แค่นี้นะโอเคเราก็เอาสีส้มไปแล้วกันเพราะว่าเป็นสีที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของ KTM เขานะครับผมมาเรามาเทสกันหน่อยดีกว่าเรื่องของการโค้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะเพราะว่ามอไซค์เนี่ยต้องเข้าโค้งนะครับผมมันถึงจะเฟี้ยวนะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ Jurassic World เดี๋ยวแล้ว ad เป็นไอ้นี่ด้วย <laughs> ad เป็นภาษาไทย what the fuck Jurassic World นะครับจะมาแล้วนะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับโอเคเรามาดูกันเทโค้งของเกมนี้กันนะครับโอ้โมเดลเอ้ยไม่ใช่เรียกได้ว่าแอนิเมชันของการเทโค้งเนี่ยก็ยังไม่โหดสักเท่าไหร่นะครับเฮ้ยอ๋อมันมีอู่แต่งตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้โอเคผมบอกได้ละนี่อู่แต่งใหม่นะครับก็ขับมาแต่งกันตรงนี้ได้ครับผมใครจะ roleplay หน่อย เฟี้ยวๆอยู่นะครับ มาเท top speed กันหน่อยดีกว่าเราจะขับไปกันที่ highway race นี่ครับผม ด่านไฮเวย์นะครับ เฮ้ย มันขึ้นเตือนเลยว่า collection เหมือนจะมี collection ได้ ก็อันนี้อ๋อได้มานานแล้วทุกคน collection นั้นคือกำเกลือมากนะครับผม รอแบบตอนฟาร์มเงินค่อยไปกดรับดีกว่า เพราะว่ามันเป็น boost นะครับ boost เงินนะครับผม โอเค เรามา test top speed แบบไม่กด boost กันดีกว่าครับผม นี่ก็คือ first person นะครับผมทำมาได้แบบดีอยู่นะ จริงๆ KTM ในเกมเนี้ยมันก็มีมาสักพักแล้วว่าทุกคน แต่ว่าไอ้มอไซค์มันเพิ่งเพิ่มเข้ามา 280 นะครับผม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม กด boost ไปก็ทะลุ 300 นะครับผม โอ้โห นี่ก็เป็นยางแบบยาง slick เลยเนี่ย ยางสนามเลยเนี่ย โอ้โห เฟี้ยวจัด โอเค เราลองไปแข่งกันดีกว่านะครับผม ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ กับไอ้คันนี้นะครับ แล้วก็ได้เวลาเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเค เรามาแข่งด่าน drag กันหน่อยดีกว่า ด่านนี้ต้อง circuit ป่ะ มอไซค์ผมอยากลองแล้วนะครับผม quick start ไปเลย ใช่ทุกคนมันต้อง circuit แบบเผื่อได้เล่นโค้งอะไรอย่างงี้ เฮ้ย ผมใช้คันไหนวะเนี่ย ไอ้เงาผมอะ ทำไมมันไม่เป็นไอ้นี่เลยวะ Hennessy Venom อะ โอ้โห ใช้ 400Z ป่ะ โคตรกากนะครับผม โอ้โห โอ้โห อย่างช้า อย่างช้า ตอนนี้นะครับผมยังไม่เข้าเส้นชัยเลย 8 วิ โอ้โห 7.7 วินาทีนะครับผม โคตรกากแต่ก็ไม่แน่ได้กล่องมาอีก1กล่องนะครับผม กล่องเนี่ยราคาไม่แพงนะครับผม นี่ผมมี 101 กล่องแล้ว part ก็มีแค่นี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวไปแบบคลิปไหนรีวิวรถดีกว่าที่มันแต่งได้ค่อยเปิดนะครับ ใครรู้แบบการแต่งอ่ะ บวกอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์มาบอกได้ครับ เพราะว่าผมไม่รู้เลย ไม่มีเวลาศึกษาด้วย ตอนนี้คือทำงานแบบหนักจัดอ่ะ ก็เลยแบบ ลงคลิปน้อยใช่ไหมทุกคน นั่นแหละก็เพราะว่าทำงานนี่แหละนะครับผม โอเคนะครับ ด่านต่อมานะครับผม highway race แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ circuit นะครับผม ไปจบที่ circuit นั่นจะเฟี้ยวอยู่นะ <laughs> อันนี้เนี่ยมาเดากันไหมว่าจะกี่วินะครับ ผมเดาไว้สักประมาณ 33 วินาที ดูดิว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> ลองดู ลองดู ทุกคนคิดว่าถูกไหม 33 วินาทีนะจากประสบการณ์นะครับผม <laughs> โห เงินผมมี 44 ล้าน แต่ว่า 44 ล้านเนี่ยได้มาจากการที่มันรีของแต่งใช่ไหมทุกคน ซึ่ง ผมเนี่ยไม่ได้ฟาร์มมันเพิ่มเลยนะครับผม เท่ากับว่าถ้าผมใช้ 44 ล้านเนี่ยหมดอะก็คือเรียบร้อยหายหมดเลยนะครับผม กับเกมนี้ <laughs> หมดเลยคือไม่มีเวลาฟาร์มจริงๆอะ แค่แบบเวลาอัดแบบแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยยังแทบจะไม่มีเลยกลับมาถึงก็แทบจะนอนแล้วอะกลับมาถึงก็ดึกแล้วนะครับผมจากทำงานโอ้โหพลาดอย่างนี้จบแล้ว อย่างนี้แบบปาไป 40 กว่าแล้วทุกคนเรียบร้อยเลยนะครับ เฮ้ยมันก็ โคตรช้าเลยทุกคนไม่ถึงเส้นชัยสักทีนะครับ แทบง่วงบอกเลย ใครขับ KTM คันนี้นะครับ โอ้โห แต่ว่าไอคัน 2-3 แสนไอมอไซค์นะ 2-3 แสนที่เป็นแบรนด์ KTM มันก็อย่าหวังเลย <laughs> คือเอามาขี่แบบเท่ๆพอแล้วนะครับ โอเคมาเราจะมาด่าน circuit กันดีกว่า ดูซิว่าเราจะไปรอดหรือเปล่านะครับ ด่าน circuit เนี่ยเป็นอีกด่านหนึ่งที่ ตอนนี้ยังเล่นมันอยู่นะ ถึงมันจะความฮิตเนี่ยมันจะอาจจะตกต่ำไปนิดนึงแล้ว แต่ว่า <laughs> ก็ยังเล่นมันอยู่ในการเล่นโค้งอะไรอย่างนี้ มาผมดูซิว่าจะมีอะไรให้เทโค้งบ้างไหมนะครับ หรือว่าเราจะแหกทุกโค้งนะครับ โอเค กด boost ไปนะครับผม โห แทบไม่ชินเลย คือเราไปอยู่กับเกมมอไซค์ก็สักพักหนึ่งนะ <laughs> แล้วมากับเกมนี้ โอ้โห อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มันอย่างนั้นไม่ได้ จะเอาหลักเกมมอไซค์มาไม่ได้เลยอะทุกคนนะครับ โอเค นี่เข้าโค้ง <laughs> โอ้โห โค้งอะไรวะเนี่ย นี่ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ป่ะทุกคน นี่ โอ้โห ยากยาก มันไม่ได้เทแบบมอไซค์อะ ไม่ได้เทแบบมอไซค์จริงๆอะ แอนิเมชันมันยังทำมาไม่สุดขนาดนั้นนะนะครับผม โอเค อย่างนี้ก็ไปอย่างนี้ดูดิ เห็นปะมัน drift เป็นรถเลยอะนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวไปดู speed กันเดี๋ยวผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าผมก็ขับไปอย่างเงี้ยแหละ คือพลาดๆไปอย่างเงี้ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห คือขับยากอยู่นะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยอะ ขับยากจริง
Live life in these times, it feels like nobody's right, yeah. So
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
โอเค โค้งสุดท้ายผ่านไป โอ้โห เรียกได้ว่าก่อนจะเข้าเส้นชัยนะครับผม โอ้โห แทบเอาเลือดตาแทบกระเด็นนะครับ โอ้โห อย่างกาก โอเคผมสำหรับการรีวิวมอเตอร์ไซค์นะผม KTM คันนี้ก็มีประมาณนี้ผมในที่ MotoGP หรือ Moto อะไรสักอย่างนะครับผม เฮ้ย อะไรวะนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยผม และก็เสื้อสวยวิวมาหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มีหลายสีหลายสไตล์นะครับผม และไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.